นางเอกดังย้ำชัดๆอีกครั้ง หลังมีชื่อพัวพันข่าวฉาวกับคิมซูยอน เป็นนางเอกแถวหน้าอีกคนของเกาหลีที่ช่วงที่ผ่านมา เธอเจอมรสุมข่าวฉาวถาโถม โดยเฉพาะข้อหาบงการอดีตคนรักอย่าง คิมจงยอน กลายเป็นมหากาพย์ข่าวฉาวที่ส่งผลกระทบ จนซอเยจีต้องเก็บตัวเงียบจากวงการไปพักใหญ่ หลังกลับมาได้พักใหญ่ เธอก็เพิ่งเจอกระแสข่าวที่พัวพันกับพระเอกที่กำลังฉาวอย่าง คิมซูยอน จนต้องออกโรงชี้แจงไป ล่าสุด ซอเยจี เปิดใจถึงสารพัดข่าวฉาว เป็นครั้งแรกในรายการซิกแกคิโอ Young Man's Back Band Travel ทางช่องทีวีคอซุนว่า ในฐานะบุคคลสาธารณะ ฉันรู้สึกว่าต้องอดทนต่อมุมมองของสาธารณชน ฉันเครียดมากกับความเข้าใจผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะที่ฉันเงียบ ซอเยจีหยุดกิจกรรมในปี 2021 ท่ามกลางข้อโต้แย้งต่างๆ รวมถึงข้อกล่าวหาว่า เธอควบคุมอดีตแฟนหนุ่ม คิมจองฮยอนปลอมแปลง ประวัติการศึกษา และข้อกล่าวหาเรื่องการกลั่นแกล้งในโรงเรียนในอดีต เธอหวนคืนสู่จอแก้วในปีต่อมาด้วยละครเรื่อง อีฟ แต่ได้รับการตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เมื่อเร็วๆนี้ ซอเยจีได้กล่าวถึงข่าวลือออนไลน์ที่ว่า เธอเคยคบหากับนักแสดงคิมซูยอน และลูกพี่ลูกน้องของเขาอิโรบะ ในเวลาเดียวกันว่า ฉันหวังว่าข่าวลือเหล่านี้จะหยุดลงเสียที ฉันไม่มีความสัมพันธ์กับเขาหรือพี่ชายของเขา ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันต้องอธิบายเรื่องนี้ แต่ฉันรู้สึกหงุดหงิดมากในวันนี้